เมนูวันนี้นะครับ น่องไก่ทอดหลังจากที่เราหมักมา จะอาทิตย์แล้วนะครับ ก็รอบแรกทอดไปครึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็กลัวว่ามันจะนานไปนะครับ ก็เลยออกมา ทอดนะครับ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว ระหว่างที่ กำลังจะถ่ายนะครับ รอบแรกก็ นะครับ แก๊สหมดเนาะ นี่ ถังนั้นหมดนะครับ ก็เลยเอาถังเล็กมานะครับ สเปร์สำรองได้ใช้ไปก่อนเนาะ เกิดขึ้นแบบ ไม่รู้ว่ามันจะหมดตอนไหนนะครับ จะได้นำ ถังเล็กมาสเปร์ได้ใช้ ก็ทอดไฟอ่อนนะครับ ก็ตั้งไฟฟูแล้วก็ ทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับให้มันค่อยๆสุก